กินเลยกินเลยกินเลย
ใจเย็นๆวันนี้นะคะเราจะมาทำวิดีโอที่เด็กๆชอบกันอีกแล้วนั่นคือวิดีโอ
กิน
<laughs> วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยนะคะแขกรับเชิญของเราคือน้องไม้
น้อง
น้องไม้นะมาเล่นวิดีโอกับเราหลายวิดีโอแล้วนะคะแล้วก็มีน้องๆถามมาว่าน้องไม้เป็นใครสงสัยอยากรู้จักน้องไม้นะคะน้องไม้ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ชื่อจารุภาสกุลจันทร์ค่ะ
เป็นเพื่อนข้างบ้านค่ะ
ใช่แล้วเป็นเพื่อนเฌอแตมที่บ้านอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะแล้วก็
เฟสเดียวกัน
เฟนเดียวกันแล้วเขา
เกิดวันเกือบวันเดียวกันนะคะเขาเกิด
อ่า
February
หนูหนูเกิดก่อนเธอ
สอง
เก้า
แตมสามวัน เอ้ยสองวันค่ะ
น้องไม้นะคะจะเกิดก่อนเฌอแตมสองวันน้องไม้เกิดวันที่
วันที่เจ็ดค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์ส่วนเฌอแตมเกิดวันที่
เก้าค่ะ
เก้ากุมภาพันธ์
เก้าค่ะ
ปีเดียวกันด้วยนะคะ
ปีเดียวกัน
ปีเดียวกันคือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เกิดเลยตอนเพิ่งเกิดเป็น baby เลยนะคะแม่กับคุณแม่น้องไม้อ่ะก็มาเจอกันเดินเล่นชมนกชมไม้อะไรอย่างงี้ก็เจอกันมาตั้งแต่เป็นแบเบาะเลย
อ่ะ แมว แบบเบอร์ไม่ใช่ baby นะคะเป็นแบบเบอร์
แบเบาะภาษาไทย baby ภาษาอังกฤษไง
โอ้แบบเบอร์
มาพูดถึงของที่เราจะรีวิวกันดีกว่าคือขนมแล้วน่ากินน่ารักมากนะคะเป็นขนมจากต่างประเทศนะคะมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งเกาหลีนะนี่น่ากินไหมอันนี้จากดิสนีย์เลยนะคะส่วนอันนี้น่าจะแนวเกาหลีนะพวกขนมที่แบบไส้เป็นมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ย
แบบเบอร์ อันนี้น่าจะจาก
โอ้โห
ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นทางเกาหลี
น่ากินมากเลยค่ะแม่ปูเป้
ใช่แล้วก็
อันนี้ก็เป็นพุดดิ้งนะคะ
แม่นึกว่าเยลลี่
ใช่พุดดิ้งเหรอ ตอนแรกหนูก็คิดว่าเยลลี่นะคะ
แต่มันหน้าตาเหมือนพุดดิ้งมันก็ต้อง
อ่ะเดี๋ยวดูว่ามันคืออะไรแต่แพ็กเกจมันคือไข่จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นไข่เยี่ยวมาก็ได้นะสีชมพูรู้แหละเขาคือไข่นกเพนกวินนะคะรสสตรอเบอรี่ เรากินกันเลยเริ่มจากอะไรดี
มัชเมลโล่
หนูคิดว่าเริ่มจากอันนี้ค่ะ
ทีนี้สองคนนี้เป่ายิงฉุบนะคะใครชนะเริ่มจากนั้น
โอ้ ย ยังยิงยาวบ้ากระเป๋ายิง
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ได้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 ทำวิดีโอนี้ที่ไรนะทำเสร็จอะอิ่ม
แล้วพอทำมันนี้เสร็จทุกวันเลยนะคะอาหารจะมาพอดีเลย
เออจริงน่ารักมากเลยแบ่งเป็นซองๆแบบนี้นะคะ
อ่ากินกัน
อ่ะ
ใส่อะไร
เขียนว่าแอน
เป็นช็อกโกแลตค่ะ
เป็นช็อกโกแลตเขียนว่า Angel Pie นะคะ
นี่ค่ะ ข้างในจะเป็นอย่างนี้
อ่าตรงนี้มีรูปไข่ Easter egg ด้วยเอาเลยจ้ะ
ฉันกินแล้วนะ
อืม
คุกกี้
หรอเป็นคุกกี้เหรอแล้วมีมัชเมลโล่ไหมอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นคุกกี้ประกบบนล่างตรงกลางเป็นมัชเมลโล่แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตนะคะ
อืม
อื
อืม
ม
นุ่มละมุนมากเป็นแบบนี้นะคะตรงกลางเป็นมัชเมลโล่อร่อยอันนี้ให้กี่คะแนน <laughs> ฉันจะไม่แปดคะแนนเพราะอะไรคะ
ก็อร่อยนะคะแต่ว่ามันไม่ได้อร่อยแบบอร่อยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันยังไม่อร่อยเต็มสิบมันอร่อยแค่แปดใช่ไหมน้องใหม่ให้กี่คะแนนคะ
หนูให้เก้าค่ะมันก็ยังไม่ได้อร่อยมากถึงขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่หนูลดไปคะแนนหนึ่งก็คือเพราะว่าช็อกโกแลตมันเลี่ยนไปค่ะ
อ๋อหวานเกินไปเหรอ
ใช่
อ๋อ แม่ให้สิบแม่อร่อยแม่ชอบแม่ชอบมัชเมลโล่ไง
เอาละค่ะเราไปต่อกันที่
อีสเตอร์
ขนมที่มาอยากกินมากนะคะ
นั่นก็คือ
ของดิสนีย์
ใช่ ค่ะ อันนี้เป็นดิสนีย์เป็นเวอร์ชัน Easter egg นะคะ
เฌอแตมเคยกินแบบฮาโลวีนแล้วค่ะมันจะไปอีสเตอร์แล้วแค่ขอตัดได้ไหมคะ
อ่ะ เราเคยกิน ได้ค่ะ เราเคยกินอันนี้แต่ว่าถุงอ่ะเป็นลายฮาโลวีนเป็นดิสนีย์เหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ข้างในจะเหมือนกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องดู <gasps> จุดแต้มตัดไม่สวยเลย
อ้าวคิดว่าตัดสวยด้วยเหรอ
ถุงก็ออกจะสวย มาเทดูเพราะว่ามันต้องมีหลายลายแน่เลยถุงอ่ะ ว้าว
ว้าว
ฟาบฟาบฟาบ
ว้าวน่ารักไหนมีลายอะไรบ้างคะดูซิ
มีมินนี่ค่ะ
และก็มิกกี้ค่ะมิกกี้เข้าไป
มินนี่ มิกกี้
โอ้ย
แต่ละอันน่ะเขาเขาจะถือไข่นะ
มีสองอันนะคะ
Easter egg นะคะ
นี่แต่ละอันมีสองอัน
แต่ละซองมีสองอัน แล้วก็แต่ละอันนะคะ ลายจะเป็นเกี่ยวกับ Easter egg นะอันนี้เป็นลายมินนี่ถือกระต่ายนะคะน่ารักมากเลยอะ
ทำกินแล้วนะ
กินเลยนะคะ
ได้เลยค่ะเฌอแตมเรียบร้อยกินไปแล้วใช่ไหม
ชิมก่อน
อืม
อ่าอร่อยไหมอร่อยเหรอ
อืม
อร่อยเหรอการเมื่อกี้ไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้ช็อกโกแลตเขาไม่เลี่ยนดีหนูคิดว่าอัน
อันเมื่อกี้น่าจะเพราะว่ามีมัชเมลโล่ด้วยแล้วตัวมัชเมลโล่ก็หวานช็อกโกแลตก็หวานเลยเลี่ยนไปใช่ไหมอันนี้ค่ะเป็นคุกกี้ตรงกลางเป็นช็อกโกแลต
ใช่ ช็อกโกแลตอร่อยมากเลยค่ะ
อืมอร่อยความหวานอันเมื่อกี้หวานกว่าเรามาให้คะแนนกันดีกว่าว่าใครให้คะแนนเท่าไหร่
เชตัมให้เก้าค่ะ
เก้าน้องใหม่ให้เท่าไหร่คะ
แป๊บหนึ่งค่ะยัง
หนูให้สิบค่ะ
น้องใหม่ให้สิบ
แค่ต้องบอกก่อนนะคะทำไมฉันให้เก้า
อ่ะทำไมถึงให้เก้า
บอกว่าตรงคุกกี้ฝืดคอไปหน่อยค่ะ
อ๋อจะฝึกคราวนี้หนึ่งต้องกินน้ำแม่ให้สิบเหมือนกันเพราะว่าอร่อยอันต่อไป
เอา หนูอยากเปิดไข่เพนกวินค่ะ
อ่ะคิดตรงกันงั้นเปิดเลยหนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสามเออ
สองสาม หน้าตาเป็นแบบนี้
น่ากิน
เป็นไข่สตรอเบอรี่ของน้องเพนกวินเปิดแบบนี้อ้ามาเป็นถ้วย
โอ้ ตัวนี้ออกมา
แต่แพ็กเกจน่ารักมากเลยอ่ะ
มันจะเหมือนกับปีโป้บ้านเราเนี่ย
เออนั่นสิ
อืม
เป็นไงคะ
อร่อย
เอ้าจานเพิ่งจะมาเอง
อร่อย
ชิมกันแหละ
นี่
เอ้ยน่ารักน่ารัก อร่อยไหมคะน้องไมค์
อร่อยค่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะเราก็มีความแบบดึงมากนะคะ
อืม
อืมอร่อยถ้าแช่เย็น ถ้าแช่เย็นนะต้องอร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะหนูกินหมดแล้วค่ะ
สแตปเป็นไงคะยัง loading อยู่เหรอคะ
Loading error เออเลอร์ค่ะเออเลอร์
ถ้าขอให้เจ็ดสามสิบ
สแตปให้เจ็ดเต็มสิบหักคะแนนอะไร
คือตอนแรกอะค่ะมันจะกินแล้วชอบดีมากเลยนะคะแต่ว่าพอมันอยู่นานๆแล้วว่ามันจะรู้สึกเหมือนนม
ตอนแรกรู้สึกดีมากแต่พอกินไปอีกแป๊บหนึ่งไม่ค่อยชอบอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะน้องใหม่ให้กี่คะแนนคะ
หนูให้สิบเต็มเลยค่ะ
แม่ให้เก้าก่อนถ้าแช่เย็นแม่น่าจะให้สิบ
เชื่อมรู้แล้วค่ะผมรู้สึกยังไงมันเลี่ยน
อ๋อมันเลี่ยนเกินไปทีนี้เหลือสองอันแล้วนะคะจะเปิดอันไหนดีหนึ่งสองสามเอ้าอีกแล้วไปยิงชุบกัน
โอ้ยอยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
น้องใหม่ชนะ
นี่ค่ะ
อันอันนี้เป็นแครกเกอร์สตรอเบอรี่นะคะ
มีหลายรสมาก
ในซีรีส์ของเขามีหลายรสมากเลยอ่ะอันเนี้ยจะเป็นรสมะนาวอร่อยนะอันเนี้ยจะเป็นชีสก็อร่อยเหมือนกันมีคล้ายๆโอริโอด้วยที่ผ่านมาก็อร่อยนะเรามาลองอันนี้ว่าอร่อยหรือเปล่า
ว้า
โอ้ว้าว
ข้างในมีเป็นอย่างนี้สองอันนะคะ
เธอจำอิ่มแล้วค่ะเชมจะนอนแล้วนะคะ
ใจเย็นตื่นก่อน
อืม
อะไรไหม หน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะตรงปกเลยตรงกลางมีไส้ครีมสตรอเบอรี่อืม
อืม
ทำไมอันนี้เด็กไม่กรีดกราดขึ้นมาเป็นอะไรไม่อร่อยเหรอคะ
อร่อยค่ะ
อืมอร่อยค่ะ
น้องไม้ให้กี่คะแนนคะ
อันนี้หนูให้สิบค่ะ
สิบชะแตมนะคะ
แม่กด
แม่ก่อนเนาะสิบ
แค่สองคนนี้ให้สิบเกือบทุกอันเลยล่ะ
หนูขอเปลี่ยนคะแนนหนูให้เก้าครึ่ง
เลย
เพราะ
เพราะหนูกลัวกินเยอะแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวไม่ไหว
อ๋อ
พี่แจมให้เก้า
เพราะอะไรคะหายไปเลยหนึ่งคะแนน
เลี่ยนค่ะ
เลี่ยนอีกแล้วเหรอสำหรับแม่นะแม่ชอบที่มีกลิ่นสตรอเบอรี่นิดๆแล้วก็ไม่หวานจัดนะคะ
อันต่อไป
สตรอเบอรี่ไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวแม่กับน้องวายจะชิมกันสองคนโอเคป่ะ
ไม่
<laughs>
อันนี้นะน่าจะเป็นบทสรุปของขนมวันนี้เลยเพราะตัวแป้งข้างบนข้างล่างเนี่ยเป็นช็อกโกแลตแต่ตัวไส้เป็นสตรอเบอรี่เราจะผสมผสานกันระหว่างช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่นะคะ
หนูเป็นสตรอเบอรี่เฌอแตมเป็นช็อกโกแลตวี
โอเค
เอส
<laughs> หน้าตาแบบสีน้ำตาลของช็อกโกแลตเข้มมากเลยอ่ะ
อะไรค่ะ
น่าจะเป็น dark chocolate ค่ะ
อ่า
อืมอร่อยมากค่ะรสชาติของ dark chocolate กับสตรอเบอรี่อะค่ะมันกลมเกลียวเข้าด้วยกันนะคะ
กลมเกลียวกลมกล่อมเข้าด้วยกัน
ฉันไม่สี่เต็มสิบ
ให้สี่โอ้น้อยมากอ่ะน้องใหม่ให้เท่าไหร่คะ
ให้เก้าหนูคิดว่า dark chocolate มันเข้มไปนิดนึง
ชะตามทำไมให้สี่
ตอนแรกจะให้ศูนย์เนี่ย
เว้ย
ตอนแรกคือมันขมสตรอเบอรี่มันขมจนฉันจะไม่ได้รสชาติของสตรอเบอรี่เลย
ช็อกโกแลตมันขมจนไม่ได้รสชาติสตรอเบอรี่ใช่ไหมแม่กินเข้าไปแม่ก็รู้สึกว่าตัวช็อกโกแลตเขาเข้มข้นมากจนขมอ่ะเลยไม่ค่อยรู้สึกรสสตรอเบอรี่นะคะ
ใช่ อะ
ให้เท่าไหร่
แม่ให้ห้าอันอื่นอร่อยกว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิดีโอทานขนมแปลกๆกันนะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็คอมเมนต์กันไว้เยอะๆเดี๋ยวแม่จะหาขนมแปลกๆน่าทานน่าทานนะเอามารีวิวให้ดูกันนะเดี๋ยววันนี้แม่เฌอแตมแล้วก็น้องไมค์ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ